สวัสดีค่ะ
Oi.
เสียงใคร
Jag
สวัสดีค่ะทุกคน คุณย่า มา อีกแล้วหลังปีใหม่นะคะ
Ja.
หลังปีใหม่เป็นยังไงกันบ้างเนาะสบายดีกันไหม
Sina.
<laughs> ปีใหม่ปีเก่าก็เหมือนเดิมแหละเนาะ
Sa du?
ก็เหมือนเดิม เราก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปเหมือนเดิมเนาะ
Scream Snow. Bei
สู้ชีวิต ด้วยการใช้สตินะคะ ต้องใช้สติ ถ้าไม่ใช้สติก็ จะทำให้ชีวิตเราลำบาก
Very
ทำทุกอย่างก็ต้องใช้สตินะคะ
Nei.
วันนี้คุณย่าก็
Nei.
ตื่นขึ้นมาสระผม
Nei.
คุณปู่เรียกกินข้าวแล้ว กินข้าวต้มไอเนี้ยเขาไอ ตุนถั่วให้กิน <laughs> น่ารักน่ารักคุณปู่ก็ ตุนถั่วให้เมียกิน เรียกเมียไปกินข้าวแล้ว เรียกแม่ไปกินนี่นะ รู้สึกว่าลูกชายคนเล็ก เขาจะมาทำซ่อมรถ ที่โรงรถ ที่คุณย่าเคยบอกว่าเขาทำ เขามีอาชีพที่ว่าโรยเกลือ ถนนนะคะ คือเวลาหิมะหรือว่าอากาศติดลบเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ในการโรยเกลือไปตามถนนค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า มีเวลาเดี๋ยวคุณย่าจะพาไปถ่ายให้ดูนะคะ ก็จะมาคุยจะมาไอ้นี่ จะมาเล่าเรื่องไอ้โควิด ตอนนี้โควิดเป็นกันหมดเลย ลูกชายของคุณย่าก็เป็น ลูกชายของคุณย่าซึ่งเขาไปไอ้โน่นไปหาแฟนเขาที่โน่นที่เดนมาร์ก เขาก็ไปติด เขาก็ไปติดโควิดกันที่โน่นลูกชายติดกับแฟนเขาก็ติดแล้วก็ ลูกของแฟน ลูกของเขาก็ติดแต่ว่าหลานของคุณย่าเนี่ยไม่ติด <laughs> แปลกไหมคะ ติดกันระนาวเลยตอนนี้ค่ะโควิดติดกันระนาวเลย ก็ไม่ก็อาการก็ลูกชายก็บอกว่ามีไข้นะคะมีไข้แล้วก็มีไอ เป็นไข้แล้วก็ไออะไรเงี้ย มีเป็นไข้แล้วก็ไอ ไอหนัก แล้วก็ลูกชายคนเล็กของคุณปู่เขาก็ติดอันนั้นคือติดก่อน ติดจากลูกสาวลูกสาวไปโรงเรียนแล้วก็เพื่อนที่ห้องเขาติด เขาเป็นโควิดเขาก็เลยจะต้องให้ เด็กที่อยู่ในห้องนั้นน่ะไปตรวจ ไปตรวจโควิดนะคะ แล้วผลปรากฏว่าพ่อกับแม่ก็ติด แล้วน้องสองคนน่ะไม่รู้ติดหรือเปล่ายังไม่ได้สอบถามรายละเอียดนะคะ แล้วก็ ลูกชายคนรอง ของคุณปู่วันนี้โทรมา วันนี้โทรมาแต่เช้าบอกว่า ติดโควิด <laughs> ติดโควิด <laughs> ก็ไม่รู้ว่า เขาก็มีปวดหัว แล้วก็มีไข้เขาก็เลยไปตรวจ ก็เป็นโควิดเขาก็ไม่มีอะไรมากมายเขาก็นอนพักผ่อนอยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณปู่เนี่ย กลับมาจากทำงานใช่ไหมคะที่คุณปู่ก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะคะเขาเพิ่งกลับมาเนาะ กลับมาแล้วก็ กลับมาถึงบ้านวันที่2ก็ไอ แล้วก็มีไข้ ไอมีไข้ไอมากเลยไอจนแบบลึกๆไอแบบ <laughs> ไอแบบลึกๆค่ะมีไข้แล้วก็ ตอนนี้ก็ยังมีไออยู่นิดหน่อย วันนี้ดีขึ้นค่ะ วันพุธวันพฤหัสอ่ะ วันพฤหัส ก็ไม่เท่าไหร่ พอวันศุกร์อ่ะ คุณปู่เขาจะมีไข้แล้วก็ มีไอมากเลยนะคะ เขาก็นอนซมแหละนอนซมก็เหมือนกับเป็นไข้หวัดลงคออะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็วัน ศุกร์วันเสาร์เขาก็ วันเสาร์มีน้ำมูกไหลมาด้วย แต่คุณปู่เขาไม่ไปตรวจนะคะเขาไม่ได้ไปตรวจว่าเขาเป็นโควิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปตรวจกันนะคะคุณย่าก็ไม่ได้ไปตรวจนะคะคุณย่าไม่มีอาการอะไรเลย <laughs> คุณย่ามึนคนเดียว คุณย่ามึนอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ คุณปู่วันนี้วันจันทร์แล้ว วันนี้วันจันทร์คุณปู่เขาก็ น่าจะรู้สึกดีขึ้นเขาก็หัวเราะเขาอะ คุณปู่เนี่ยเขามึนค่ะเขามึนเขาถึงเขาจะไอ้นี่ถึงเขาจะป่วยถึงเขาจะอะไรนี่เขาก็ยัง หัวเราะแหละหัวเราะทั้งป่วยๆนั่นแหละแต่วันนี้รู้สึกดีขึ้นยังมีการมาไอ้ตุ๋นถั่วให้คุณย่ากินนะคะเนี่ยเรียกไปกินอยู่ เดี๋ยวจะลงไปกินแล้วค่ะทำผมเสร็จแล้วเป่าผมให้แห้งแล้วก็จะลงไปกินตุ๋นถั่วกับคุณปู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ข่าวดีเพราะว่า มันกลายพันธุ์แล้วค่ะโควิดตอนนี้มันกลายพันธุ์คือมันติดกันง่าย ติดง่าย แล้วก็ อาการมีไม่เยอะค่ะ ก็จะไม่มีอาการอะไรนะคะก็คือจะเป็นเหมือนไข้หวัดธรรมดาค่ะ ซึ่งคุณย่าก็ ตลอดเวลาที่คุณย่าทำงานกับเด็กเนาะเด็กเขาก็ไข้เขาก็ไออยู่ตลอดอะค่ะ แต่คุณย่าก็ รอดปลอดภัยกันมาได้นะคะก็ไม่มีอะไร ก็ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่า ต้องเป็นไข้แล้วก็ ล้มหมอนนอนเสื่อไม่มีนะคะ ก็คือ ปกติอะค่ะ จะมีนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าอากาศมันเย็นก็จะมีคัดจมูกมั่งนิดหน่อยๆแล้วก็ เนี่ยค่ะก็มีอาการแค่นี้ค่ะ ไม่มีอาการอะไรมากกว่านี้นะคะ ก็ ให้เรารู้สึกว่า อีกสักพักหนึ่ง โรคนี้มันก็จะกลายเป็น โรคธรรมดาแล้วนะคะก็ขอภาวนานะคะเราจะได้ ใช้ชีวิตเนาะเราจะได้ใช้ชีวิตให้เป็นปกติเหมือน เมื่อก่อนเนาะอะไรอะไรมันก็จะได้กลับมาดีขึ้นนะคะก็ขอภาวนาให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะขอให้มันหายไปจากโลกนี้เร็วๆเนาะ เราจะได้ใช้ชีวิตเหมือนปกติคุณย่าจะได้กลับเมืองไทย สักที คุณย่าจะได้กลับเมืองไทยสบายๆสักทีนะคะ นานแล้วคุณย่าไม่ได้กลับ เนี่ยจนจะปีแล้วค่ะคุณย่ายังไม่ได้กลับเมืองไทยเลยคุณย่ามาสวีเดนมีนาเนาะ มีนาของปีที่แล้วนี่ ก็สิ้นปีแล้ว อีก3 เดือนก็จะมีนาก็จะครบปีแล้วค่ะที่คุณย่ามาสวีเดนนะคะซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่านานมากเลยค่ะเพราะว่าคุณย่าเนี่ยส่วนมากจะอยู่ที่สวีเดนประมาณ 5-6 เดือนแล้วก็กลับไปอยู่เมืองไทย 3-4 เดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ปีนี้รู้สึกว่าจะนานกว่าทุกปีนะคะก็ภาวนาขอให้ อะไรมันผ่านไปผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะเราจะได้กลับบ้านกลับช่องไปเยี่ยมญาติพี่น้องเรามั่งเนาะเยี่ยมพ่อกับแม่อะไรเงี้ย ไปดูบ้านดูช่องดูสวนคุณย่าคิดถึงสวนจะแย่อยู่แล้ว ก็ขอภาวนานะคะขอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ เดี๋ยว ลงไป ดูกันนะคะว่าคุณปู่ แกงถั่วอร่อยไหมนะคะ โอ้ยดู ลงมาว่าจะมากินไอ้ขนมปังกระเทียมอร่อยอร่อยซะหน่อยดูสิ คุณปู่เขาไอ้นี่ อบเอาไว้แล้วก็ลืม ลูกชายคนเล็กมาก็เลยคุยกับลูกชายคนเล็กเลย ลืมแล้วก็ไม่ได้บอกคุณย่าให้ดูด้วยดูสิไหม้เป็นตอตะโก <laughs> เอ้ย คุณปู่ทำอะไร ดูเนี่ย ซุปถั่ว <laughs> ยังดีนะที่เหลืออยู่อันหนึ่งอันนี้ก็เกือบไหม้เหมือนกันดูสิ
Nästan.
เนสานไหม้ เกือบจะไหม้เหมือนกันโอ้ย
อื
ไอ้เท่าเอ้ยไอ้เท่า
ม อร่อยมากๆ
ไอ้เท่าไหม้หมดขนมปังกระเทียมไหม้หมด คุณปู่ทำไหม้หมดเลย อ่ะ กินใหม่ๆอย่างนี้นะ อร่อยไหม
อร่อยมากๆ
ตุ๋นถั่วนะคะถั่ว ตุ๋นถั่วอะไรไม่รู้ เรียกว่าถั่วอะไรวินกิตว่าไอเดฟอน้ำเนี่ย
Du har ju spänt en.
แดน
Ja.
แกงถั่วคุณปู่ค่ะ อาหารโควิด เป็นโควิดต้องกินอย่างนี้ค่ะโควิดมันไม่ชอบ โควิดมันชอบน้ำตาลโควิดมันชอบ อาหารเป็นกรดนะคะอย่าไปกินกรดเยอะ แกงถั่ว ร้อนๆแก้โควิดนะคะ อร่อย
Kanske med lite mer salt.
เดี๋ยวเด็กก็
Mm.
อร่อยแล้วไปเอาอันนี้มาใส่ก่อน
Mm.
การามาซาร่า คุณย่าใส่ไอ้การามาซาร่านิดนึงค่ะเครื่องเทศไปฆ่าโควิดนะคะ การามาซาร่าผง คุณย่าใส่ไปนิดนึง จะได้ฆ่าโควิด เดอดาโควิด
Mm, den dödar soppan också.
การามาซาร่านะคะเครื่องเทศ สารพัดชนิดเขาบดเป็นการามาซาร่า เครื่องปรุงของอินเดียค่ะ <coughs> เป็นโควิดหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ฉุนการามาซาร่า บินติโยคิมฮอมอด
Nej.
อันฮอแอดติดปะ
Mm.
อร่อย ขนมปังกระเทียม อันนี้ก็เกือบไหม้ <laughs> คุณปู่
อร่อยไหม
อร่อย อะโวคาโด คุณย่าชอบกินอะโวคาโดนะคะ อร่อย คุณย่ามึนอยู่คนเดียวไม่เป็นกับเขา ไม่รู้จะมึนไปได้สัก นานขนาดไหนนะคะ คนอื่นก็เป็นหมดแล้ว เหลือคุณย่าคนเดียวยังไม่เป็น หรือว่าเป็นแล้วก็ไม่รู้อาจจะไม่มีอาการก็ได้ บางคนเป็นก็ไม่มีอาการค่ะ หลานสาวเป็นก็ไม่มีอาการ
Jag ska ändå gå in, jag orkar inte. Jag blir helt.
อาการยังหนักอยู่ <laughs> อาการยังหนักอยู่ <laughs> อาการยังหนัก
Mm.
คุณปู่เขาไม่ค่อยเป็นอะไรง่ายๆนะคะ เขาแข็งแรงอยู่นะเขาไม่ค่อยเป็นอะไรง่ายนะแต่คราวนี้รู้สึกว่าจะหนัก <coughs> Jag sa du brukar inte sjuk. Men den här gången du lite jobbigt för dig.
Ja.
Jo, det bara bränn mig då.
Men jag behöver inte äta den kanten. Den är inte bränd där. Den är inte bränd inne i. Det är bara. Och den är inte bränd där heller. Den är perfekt.
ขอตัวกินก่อนนะคะ ค่ะ ก็หลังจากอิ่มแล้วคุณย่าก็คุณปู่เขาก็ขอตัวไปนอนซมอยู่นะคะ เขาไปนอนซมอยู่ที่โซฟา คุณย่าก็ไม่ไปใกล้อ่ะ เพราะช่วงนี้จะต้องแยกหน่อย เขาไอมากแล้วก็เขามีไข้หรืออะไรเงี้ยค่ะ คุณย่าก็เลยแยก คุณย่าก็หนีขึ้นมาข้างบน มาอยู่ข้างบนตามลำพังต่างคนต่างอยู่นะคะ <laughs> ตอนนี้ก็คือต่างคนต่างอยู่ หลังจากที่อิ่มแล้วนะคะ อิ่มไอ้ ขนมปังไหม้ คุณปู่กับไอ้ แกงถั่วคุณปู่นะคะ ก็อร่อยดีค่ะ ก็อิ่มแล้วคุณย่าก็จะมาพักผ่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรก็คือกินแล้วก็นอนอย่างเดียว อยู่บ้านอย่างเดียวค่ะ คุณย่ายังไม่ได้ทำงาน ทำงานอีกทีก็เริ่มโน่น วันที่11คุณย่าเริ่มงานวันที่11นะคะ ช่วงนี้ก็ เด็กเขาก็หยุด บางผู้ปกครองเขาก็ไอ้นี่ค่ะ เขาหยุดไอ้ มี semester หน้า หยุดยาวเนี่ยค่ะ หยุดยาวปีใหม่เนี่ยค่ะบางคนเขาก็อยู่กับบ้านกับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยซึ่งเด็กก็น้อยที่โรงเรียนก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยไม่ได้ไป ทำงานนะคะ ก็คือสบายๆเนี่ยก็ภาวนาว่าอย่าให้คุณย่า ติดจากคุณปู่นะคะถ้าเกิดติดแล้วก็ยุ่งเลยค่ะ <laughs> ไปทำงานไม่ได้อีก แล้วเรามารอลุ้นกันนะคะว่าคุณย่า จะติดจากคุณปู่ไหมนะคะ ก็ว่าให้แกไปตรวจนะให้แกไปตรวจ เขามีตรวจฟรีค่ะที่นี่ก็แค่แต่บุ๊กเวลาไปแล้วก็เข้าไปตรวจได้เลยอะไรเงี้ย แต่คุณปู่เขาไม่รู้ว่าเขาจะไปตรวจให้หรือเปล่าก็อยากจะให้เขาไปตรวจนะคะเพราะว่า เราจะได้รู้ว่าเนาะว่าเขาเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือว่าเป็นโควิดอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าคุณย่าเป็นหรืออะไรเงี้ย ก็จะได้เตรียมตัวอะไรเงี้ยค่ะ ถึงคุณปู่เขาก็ไม่ค่อยอยากจะไปตรวจอะค่ะเขาขี้เกียจ นั่นแหละค่ะ โควิดก็กระจายไปทั่วแล้วค่ะตอนนี้แต่ซึ่งก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะไม่มีใครได้รับอันตรายถึงกับขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลไม่มีค่ะก็คือเป็นแล้วก็พักผ่อนอยู่ที่บ้านแล้วก็ หายแล้วก็ เริ่มทำงานได้ตามปกติค่ะ คนที่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งตามที่คุณย่าได้ดูข่าวมานะคะคือโควิดเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ คือเริ่มแรกคือเขาจะ หนักใช่ไหมเป็นถ้าเกิดใครเป็นก็จะหนักอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้มันเริ่มกลายพันธุ์แล้วค่ะมันก็เป็นมาตั้งแต่ โควิดแล้วก็มา ถึงอะไรเดลต้าสายพันธุ์เดลต้าตอนนี้ นี่ก็มาถึงสายพันธุ์ โอไมครอนเสร็จแล้วก็เห็นบอกว่าเนี่ยตอนนี้มันก็กลายสายพันธุ์ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะซึ่งก็จะ ลดระดับ ความรุนแรงลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะสุดท้ายเขาก็ จะจากโลกนี้ไปค่ะ ถึงจุดสิ้นสุดของใกล้จะถึง จุดสิ้นสุดของโควิดแล้วนะคะ แล้วเราก็ จะได้ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนที่เราเคยเป็นอย่างเช่นแต่ก่อนนะคะก็ ขอภาวนาให้มัน ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะปีใหม่มา ก็ขอให้ได้มีข่าวดีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ นะคะก็ภาวนามาช่วยกันภาวนานะคะ นะคะ แล้วก็สุขภาพแล้วก็รักษาสุขภาพอะไรเงี้ย พยายามรักษาสุขภาพของตัวเอง กินก็อย่าไปกินมุมมามอย่าไปกินอะไรที่มัน อร่อยปากก็อย่าจะไปกินอะไรมันมากมาย กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ คุณย่าก็จะกินเลือกกิน อาหารที่มีประโยชน์เนื้อสัตว์ก็อย่าไปมุมมามกินเยอะค่ะ ไม่มีอะไรดีกับสุขภาพร่างกายเรานะคะ กินเนี่ยค่ะกินทับทิม ทับทิมนี่อร่อย บำรุงร่างกายด้วย กินผลไม้เยอะๆค่ะ สุขภาพจะได้แข็งแรงนะคะ ก็คลิปนี้คุณย่าก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะก็ เดี๋ยวจะ นำเสนอเรื่อยๆค่ะว่า คุณย่าจะติดโควิดนะคะคุณย่าจะติดโควิดไหมนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ขอให้ทุกคน โชคดี ในปีใหม่นี้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ